คอนเทนต์ในวันนี้นะครับทุกคนก็จะมาแนะนำเว็บไซต์รวม Agent Skill นะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ นั่นก็คือเว็บไซต์ skills dot sh ตัวนี้เลยนะครับอ่าซึ่งบอกเลยว่าใครที่อยากให้ Agent เนี่ยมันฉลาดนะครับ แล้วก็เขียนโค้ดให้ถูกต้องตาม best practice เนี่ย คือผมแนะนำเลยว่ามาติดตั้งเอาไปใช้งานได้เลยให้กับ เอ ไอ Agent ของทุกคนนะนะครับอ่ะก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูว่าเราจะใช้ยังไงนะครับ จริงๆ ล่าสุดเนี่ยผมได้ทำวิดีโอเกี่ยวกับ Agent Skill ไปนะครับ ซึ่งก็ผลตอบรับเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะนะครับ วันนี้ก็อยากจะเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับ ให้ทุกคนได้ดูว่าเราจะติดตั้งแล้วก็ใช้งานยังไงนะนะครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเวลาคิดเองว่าเออเราจะสั่งให้มันทำอะไรบ้างนะ ซึ่งเว็บไซต์เนี่ยเขาจะรวมสกิลสำคัญสำคัญหลักๆเนี่ยมาให้เราเลยนะครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้นะครับจะมีเป็นสกิลที่เราสามารถติดตั้งได้แบบเยอะมากๆนะนะครับ ซึ่งถ้าทุกคนใช้ภาษาหรือว่าเฟรมเวิร์กตัวไหนเนี่ยก็สามารถติดตั้งได้เลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้อ่ะทุกคนจะเห็นว่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นในส่วนของ Vercel React Best Practices อ่าซึ่งยอดติดตั้งเนี่ยก็คือ เจ็ดหมื่น กว่าเลยนะอ่านะครับเพราะว่าส่วนมากเนี่ยคนที่ทำเว็บแอปพลิเคชันเขาก็จะนิยมใช้ React แล้วก็ NextJS อ่าเดี๋ยวผมคลิกมาให้ดูนะครับนี่เห็นไหม Vercel React Best Practices นะครับนี่ซึ่งบอกเลยว่าคือแบบดีมากๆนะเนี่ยเขาก็จะมี rule มีอะไรแบบว่าที่แบบจะบอก agent ให้รู้นะว่าเออเขียนโค้ดต้องเขียนยังไงต้องระวังเรื่องอะไรบ้างต้องแบบทำให้โค้ดมัน performance ดีอะไรเงี้ยเออนะครับซึ่งก็ไม่ต้องเสียเวลาไปหาเองนะนะครับเพราะว่าเขารวมมาให้เราแล้วนะครับอ่ะทีเนี้ยวิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเลยนะครับทุกคนสามารถ copy คำสั่งตรงนี้มาปุ๊บนะครับอ่ะแล้วทีเนี้ยก็ไปที่ ไอ ดี อี หรือว่าไปที่ agent ของทุกคนนะนะครับอ่ะแล้วทีเนี้ยผมก็จะวางคำสั่งนี้ลงไปแล้วก็ enter ไปเลยอ่านี่นะครับปุ๊บทีเนี้ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหมนะครับก็คือนี่ skills นะครับอ่าตรงเนี้ยเราก็เลือกเป็น agent ที่เราใช้นะครับ which agents do you want to install to อ่านะครับก็จะมีเยอะมากๆเนี่ยประมาณ สี่สิบ agents นะนะครับเนี่ยดูดิเยอะมากๆนะนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนหา Windsurf นะอ่าเพราะว่าผมใช้เป็น Windsurf อ่านี่ครับทีเนี้ยพอทุกคนเลื่อนหาตัว agent ของทุกคนเจอแล้วกด space bar นะครับอ่ากด space bar ในการ select นะปึ๊บเห็นป่ะอ่าก็คือเลือก Windsurf แล้วนะครับจากนั้นให้ทุกคนเนี่ย enter ไปเลยนะครับปึ๊บอ่าทีนี้นะครับก็จะมี installation scope นะนะครับก็คือเราจะติดตั้งในโปรเจกต์ของเราก็คือเนี่ยในโปรเจกต์ตัวนี้ install in current directory อ่านะครับแล้วมันก็จะ commit แล้วมันก็จะถูก commit กับโปรเจกต์ของเราด้วยนะนะครับหรือว่าจะแบบ global อ่ะซึ่งตรงเนี้ยจริงๆผมก็จะติดตั้งในโปรเจกต์นี่แหละนะครับผมก็จะ enter ไปเลยปึ๊บอ่าแล้วก็ตรงนี้ครับก็คือ installation method อ่าเขาก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยติดตั้งแบบ symlink นะครับก็คือเป็น single source of truth easy update อ่ะซึ่งก็เอาตามนี้เลยแล้วกันที่เขาแนะนำนะผมก็จะ enter ไปปึ้งนะฮะโอเคแล้วก็ proceed with installation enter ไป อ่า นี่ฮะ ทุกคนจะเห็นนะว่าหลังจากติดตั้งเสร็จเนี่ย มันจะมีโฟลเดอร์ .agents ตัวนี้มา เห็นปะแล้วก็มี .windsurf ตัวนี้สร้างมา อ่า นะครับผม นี่ สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะว่าเนี่ย มันมีอะไรบ้างสกิล เห็นปะคือแบบดีมากนะครับเนี่ย Vercel React Best Practices นะครับ description ก็ตามนี้ เออ React and NextJS Performance Optimization Guidelines from Vercel Engineering อ่า this skill should be used when writing, reviewing, or refactoring React NextJS code to ensure optimal performance patterns. Triggers on tasks involving React component, NextJS pages, data fetching, bundle optimization, or performance improvements. คือแบบสุดยอดมากนะครับนี่ ก็จะมีแบบ best practice ต่างๆ เนี่ยมาดูนะ เนี่ยก็จะมี rule categories by priority นะครับ เนี่ยเห็นปะว่าคือเป็นการบอก agent ของเราเลยว่าเออเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้างดูเรื่องไหนบ้าง เพื่อให้แอปพลิเคชันของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพดีที่สุดนะเอออันนี้ผมแนะนำเลยว่าใครเขียน React หรือว่า NextJS เนี่ยต้องใช้เลยนะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคทีนี้หลังจากที่เราเนี่ยติดตั้งเสร็จนะครับ เราก็สามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับอ่ะอย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยวผมจะ run ตัวแอปพลิเคชันของผมขึ้นมาก่อนนะครับปึ๊บนะฮะอ่าโอเค จากนั้นเดี๋ยวผมไปเปิดฐานข้อมูลก่อนก็ start service นะครับผมโอเคอ่ะทีนี้นะครับ ผมจะเปิดหน้าเว็บขึ้นมาอ่านี่นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็คือผมกำลังทำโปรเจกต์เว็บคอร์สเรียนอยู่นะครับ ทีเนี้ยผมอ่ะก็อยากจะให้เขาลองมารีวิวโค้ดให้ดูเออว่ามีส่วนไหนต้องปรับอีกไหมนะ เดี๋ยวจริงๆมันจะมีสกิลอีกส่วนหนึ่งนะที่ผมอยากจะติดตั้งนะ ก็คืออ่ะอย่างเช่นเนี่ย web design guidelines นะครับเออเนี่ย front end design อะไรพวกเนี้ยเอออันนี้น่าสนใจมากนะเนี่ยก็อยู่ใน top สามเลยนะนะครับ จริงๆใน top สิบเนี่ยก็คือแนะนำเลยว่าถ้าใครอยากติดตั้งก็คือติดตั้งได้เลยนะเออพวกสกิลพวกนี้นะครับ เนี่ยก็คือลองมาดูเอาว่าตัวไหนที่เราจำเป็นต้องใช้ก็ติดตั้งไปนะครับ แต่ทีนี้นะครับก็คือหลังจากที่ผมติดตั้งอ่าสกิล React Best Practices เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้เขาเช็คดูว่าเออมันมีส่วนไหนที่จะต้องปรับปรุงเพิ่มเติมไหมนะครับ ก็มาดูกัน เดี๋ยวตรงนี้ผมจะเปลี่ยนโหมดนะ เป็นโค้ดนะ แล้วก็ Model เปลี่ยนเป็น Claude Opus สี่จุดห้า ทีนี้ผมจะบอกเขานะว่าอยากให้ช่วยปรับปรุงโค้ดในโปรเจกต์ตามทักษะที่ผมกำหนดให้คุณในโฟลเดอร์ .agents นะครับอ่ะจริงๆเราบอกเขาแค่เนี้ยเขาก็รู้อยู่นะครับอ่าโอเค ผมก็จะกด enter ไปเลยนะ มาดูกันนะ ว่ามันมีส่วนไหนที่แบบจะต้องปรับไหมนี่ฮะ เห็นปะเออเนี่ยเขาก็จะเข้าไปดูเห็นปะเนี่ยเขาก็จะรู้นะอ่านะครับ the user wants me to improve the code in their project according to the skills อ่านะครับเนี่ยเห็นปะซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีส่วนที่เขาจะต้องปรับแน่นอนเนี่ย อันนี้ scan เอ พี ไอ routes for waterfall issues and async optimization opportunities นะครับ อ่ นี่เห็นปะเจอแล้วนะครับ พบปัญหาเห็นไหมเนี่ยคือแบบโอ้โหดีมากนะครับทุกคนเห็นปะคือเอาจริงๆผมบอกเลยนะว่าการที่มันมี Agent Skill เนี่ยคือมันทำให้เรามั่นใจในแบบคุณภาพของโค้ดมากๆนะครับผมเนี่ยเขาบอกว่าเขาพบปัญหานะครับเห็นปะให้ผมสำรวจ เอ พี ไอ routes และ components เพิ่มเติมก่อนทำการแก้ไขทั้งหมดเนี่ยพบปัญหาหลายจุดที่ต้องแก้ไขนะฮะเออเนี่ยเห็นป่ะเขาก็จะแก้ให้เราเลยเห็นไหมอย่างดีนะฮะทุกคนบอกเลย ใครที่แบบไม่ใช้ Agent Skill เนี่ยผมบอกจริงๆคือแบบต้องใช้อ่ะเออ <laughs> นะฮะเพราะก่อนหน้าเนี่ยอ่ะทุกคนจะต้องมากังวลใช่ไหมว่าเฮ้ย เอ ไอ ของเราเนี่ยมันจะทำตามแบบ best practice ไหมเออเราต้องคอยมาเช็คคอยมาสั่งมันใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้มันมี Agent Skill คือแบบเราสามารถทำแบบเนี้ยแล้วให้มันเช็คโค้ดสบายมากนะฮะเออเนี่ยเห็นป่ะคือแก้ยับเลยเห็นไหม <laughs> นะฮะอ่ะผมก็จะรอให้เขาแก้ไปนะครับระหว่างนี้นะอ่าโอเคครับทุกคนนี่มาแล้วนะ สรุปการปรับปรุงโค้ดตาม Vercel React Best Practices นะครับ ก็เดี๋ยวพามาดูนะ ผมได้ปรับปรุงโค้ดตาม skill อ่าโดยเน้นที่ eliminating waterfalls critical priority ซึ่งเป็นปัญหาหลักที่ส่งผลต่อ performance มากที่สุดนะครับ นี่ไฟล์ที่แก้ไข สิบ ไฟล์เลยนะ โอ้โห นะครับเนี่ยก็มาดูนะหนึ่งนะครับที่ตัวนี้นะครับ อ่า page ตัวนี้ที่ dashboard นะก็คือปัญหา get stats มี three sequential await home page มี two sequential await แก้ไขให้ใช้ promise all ทั้งหมดนะฮะ เป็นไงทุกคนเห็นยังว่าทำไมเราถึงควรใช้ agent skills นะฮะ ใครที่ยังไม่ใช้นะ ผมบอกเลยว่าไปใช้เดี๋ยวนี้นะครับผมเนี่ยเห็นปะ rule ที่ใช้ก็จะมีตามนี้นะครับ async parallel นะครับอ่า impact critical ก็คือใช้ promise all สำหรับ operation ที่ไม่มี dependency นะครับอ่า async เอ พี ไอ routes นะครับ start promises early await late ใน เอ พี ไอ routes นะครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวัง เอ พี ไอ admin report สิบห้า round trips เป็น หนึ่ง round trip อ่าซึ่งเร็วกว่าเดิม สิบถึงสิบห้า เท่า โอ้โห home page นะครับอ่า six plus round trips นะครับ two round trips เร็วกว่าเดิม สาม เท่าอ่ะ course listing นะครับ eliminates n plus one queries เร็วขึ้น สองถึงห้า เท่านะครับ แล้วก็ dashboard two round trips ไปเป็น one round trip นะครับ เร็วขึ้น สอง เท่า เออ การแก้ไขทั้งหมดใช้ pattern promise all ตาม Vercel React Best Practices เพื่อลด network latency จากการ sequential await อ่า เป็นไงครับทุกคนนี่ ซึ่งโค้ดที่เขาแก้ไปทั้งหมดนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ ก็คือบวกมา หนึ่งร้อยแปดสิบหก แล้วก็ลบไป หนึ่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะอ่านะครับเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยแต่ละหน้านะ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็สามารถมาดูได้ว่าเขาลบตรงไหนออกเห็นปะนะครับนี่ตอนแรกโค้ดตัวเดิมเป็นอย่างนี้ อันนี้คือโค้ดใหม่นะครับอ่ะเรียบร้อยนะครับทุกคนก็ accept all ไปเลยนะ ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาดูที่เว็บไซต์นะ จริงๆก็ยัง run ได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เพราะว่าเขาไปแก้โค้ดที่มันแบบว่าทำให้ performance มันไม่ดีนะ เอออ่ะทีนี้หลังจากทำเสร็จผมก็จะทำการอันนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาทำการ commit นะฮะ and push นะครับผม โอเคเนี่ยคือทุกครั้งนะ ที่เราทำอะไรเสร็จอย่าลืมนะครับ commit แล้วก็ push ด้วยนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าอ่ะโอเคล่าสุดเราทำอะไรไปนะครับอ่ะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับผมให้เขาทำการ commit นะอ่ะโอเคครับ git add นะฮะปึ๊บไปอ่าเห็นปะแก้เต็มเลยนะนะครับอ่า eliminate waterfalls with promise all for critical performance improvement นะครับนี่ตามนี้เลยนะ ก็ run ไปนะครับ นี่เรียบร้อยนะครับผมอ่าแล้วก็ git push นะครับอ่านี่นะครับสิ่งที่ถูก push นี่ก็แจ้งตามนี้เห็นปะการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดถูก deploy ไปที่ production แล้วนะครับโอเคเห็นไหมนะครับเนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่อยากจะมานำเสนอให้ทุกคนนะครับได้เห็นว่าทำไมเราถึงควรใช้ Agent Skill นะนะครับก็นี่แหละใครที่แบบกังวลเรื่องของคุณภาพโค้ดนะว่าโค้ดเนี่ย performance ดีไหมตรงตาม best practice หรือเปล่านะครับใครที่ serious เรื่องพวกนี้คือต้องใช้เลยนะนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับผมโอเคครับทุกคนก็สำหรับวิดีโอนี้นะครับหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับแล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ โดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับ ก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ